เงียบนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเพ็ญพณิชญาภาแสงงามเลขที่ ยี่สิบสาม อยู่ชั้น ม ห้าทับสอง วันนี้จะมาสอนแก้โจทย์คณิต อี พี สี่ค่ะ จากโจทย์นะคะเราจะเอาหลักไปคูณกับแถวก็จะได้ สามคูณลบหนึ่ง บวกสี่คูณสอง สามคูณแปดบวก สี่คูณสี่ ห้าคูณลบหนึ่ง บวกสองคูณสอง ห้าคูณแปดบวกสองคูณสี่ ก็จะได้เท่ากับ ลบสามบวกแปด ยี่สิบสี่บวกสิบหก ลบห้าบวกสี่ สี่สิบบวกแปด ได้เท่ากับ ห้าสี่สิบ ลบหนึ่ง สี่สิบแปด ขอบคุณค่ะ